ถ้าวันนี้คุณสนใจอนาคตของคอมพิวเตอร์ ต้องบอกเลยว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์คือเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกแบบเดียวกับที่อินเทอร์เน็ตเคยทำไว้เมื่อ 30 ปีก่อน และนี่คือ 3 เรื่องสำคัญที่นักลงทุนต้องรู้ 1. ควอนตัมไม่ใช่คอมพิวเตอร์แรงๆ ธรรมดา แต่มันใช้หลักฟิสิกส์ควอนตัมทำงานหลายสถานะพร้อมกันทำให้แก้ปัญหาซับซ้อนระดับโลกได้เร็วแบบมหาศาล 2. บริษัทเทคยักษ์กำลังเร่งพัฒนา ตั้งแต่การสร้างคิวบิตที่เสถียร การลด Error Rate ไปจนถึงการทำให้ใช้ได้จริงในอุตสาหกรรม และ 3. โลกเริ่มนำควอนตัมไปใช้แล้ว ทั้งในยาใหม่ Cyber Security Logistics และ AI นี่คือเหตุผลที่นักลงทุนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ ส่วน 5 หุ้นควอนตัมที่ต้องรู้จักตอนนี้ IonQ ผู้นำด้าน Trapped Ion Rigetti ผู้พัฒนา Superconducting Qubit D-Wave เชี่ยวชาญ Quantum Annealing IBM ทุ่มหนักและมี Roadmap ที่ชัดเจนที่สุดในอุตสาหกรรม และ Microsoft เด่นด้านระบบคลาวด์ควอนตัม Azure Quantum ควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจยังไม่ถึงเวลารุ่งเต็มที่วันนี้ แต่อนาคตมหาศาลกำลังเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้ครับ